สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของธาตุมากันที่ธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กันยานี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ มา อ่า เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่ไม่เหมือนของไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกัน วันที่อาจารย์วางไว้ที่ใต้คลิปข้างล่างนี้แล้ว ให้คุณไปเช็คเอาว่าอยู่ในราศีอะไร อยู่ในวัน อยู่ในธาตุอะไรนะคะ ธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร ไพ่ใบแรกค่ะ The Hangman การรอคอยอย่างเจ็บปวดเหรอคะ การรอคอยอย่างทุกข์ทรมานเหรอ แต่ก็มีไพ่ที่ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ก็มีไพ่ที่ดีนะ The Sun ก็มากับ The Lover ด้วย มีรักครั้งใหม่หรือมีรักที่ยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจกับอะไรทั้งนั้นคะ มีเด็กมาขอโอกาสจากคุณไหม มีเด็กนำความรักมาให้เหรอคะ มีเกิดเกิดอาการของคนที่เสน่ห์แรงหรือเปล่า หรือเปล่า ความรักต้องอดทน โอเค คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะดิน คนที่คุณรัก Ace of Cup ค่ะ เขารักคุณนะ แต่เขานิ่งเฉยใส่คุณหรือเปล่า ช่วงนี้เขาภาระเยอะไหม เขายังคงรักคุณอยู่ค่ะ โอเคไหม แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจ่าดินจ๋าพฤษภกันย์มังกร แนวโน้ม มันยากลำบากใช่ไหม กว่าจะฝ่าฟันไปได้ใช่ไหม กลับไม่ได้ไปไม่ถึงใช่ไหม คิดไต่ตองทบทวนแล้วใช่ไหม โอเคค่ะ มา ไพ่ของคุณ ไพ่ของเขา ไพ่ของเราสองคนหรือสามคนก็ไม่รู้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Main Energy หลักเป็น The Hangman นะคะ แล้วก็ ความรักของคุณห้าใบ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต ไพ่ใบแรกเป็น The Hangman ค่ะ คุณแขวนตัวอยู่กับความรู้สึกที่มันทรมาน ถ้าในด้านของความรักรู้สึกทุกข์ทรมานเกี่ยวกับความรักมากๆนะคะ มีความรู้สึกว่าการอยู่กับที่การถูกบังคับถูกจอง ถูกทรมานให้อยู่กับปัญหาต้องเรียนรู้ปรับตัว หรือมองในมุมมอง ปัญหาในมุมมองใหม่ๆนะคะ การเสียสละการอดทนนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณต้องทนรับกับข้อเสียของอีกฝ่ายหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นรักเข้าข้างเดียวก็ได้ หรือความรักที่มีปัญหาบางอย่าง ซึ่งไม่สามารถเลิกกันได้ นะ มันเป็นลักษณะของคนที่อาจจะเป็นการเว้นระยะห่างกันสักพักก็ได้นะคะ การเหินห่าง นะคะ เพื่อทบทวนความสัมพันธ์ ซึ่งโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปได้ไหม ถ้าคุณทบทวนแล้ว คุณมองแล้วว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ดี คุณก็อาจจะไม่ทำอะไรเลย ก็ยังอยู่กับตรงนั้น ก็ยังอยู่กับความรู้สึกแย่ๆนะตรงนั้นนะคะ รู้สึกแบบมันช่างอึดอัดนะ มันเป็นความรู้สึกที่หาทางออกไม่ได้ แล้ว เป็นความรู้สึกที่มัน ค่อนข้างแย่ นะคะ อดีตที่ผ่านมา อดีต ปัจจุบัน อนาคต อดีตที่ผ่านมา มีความสุขดี เอ๊ะ ได้งานใหม่ไหมคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ The Sun ความรักไม่ดีแต่งานดีหรือเปล่า The Sun เป็นการก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือ หรือคุณได้พูดจาเจรจาพูดคุย มันทำให้ความรู้สึกนั้นดีขึ้น The Sun คุณอาจจะได้งานใหม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความปลาบปลื้มปริติยินดี หรือความรู้สึกที่มันบาดหมางอยู่ในใจ มันเริ่มรบ มันเริ่มแบบ มันเริ่มเข้าใจ มันเริ่มเข้าใจ ได้รู้อะไรมากยิ่งขึ้นน่ะ The Lover คุณบอกคุณรักเขาน่ะ คนคนนี้คุณรักเขา เขารักคุณ มันเป็นรักที่ยังเป็นทางเลือกค่ะ เป็นรักที่ยังไม่ถูกเลือก เขายังเป็นตัวเลือกของคุณอยู่อะ จริงๆคุณบอกว่าการกลับมาโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของคุณน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เหมือนมีเด็กมาเตาะเลยค่ะ มีเด็กมาขอโอกาสจากคุณไหมคะ หรือคุณไปหยิบยื่นโอกาสอะไรให้เด็กคนไหน Strength ช่วงนี้งานทั้งหนักทั้งเหนื่อยต้องอดทนใช่ไหม หรือบางคนเริ่มต้นงานใหม่แล้วจ้ะ คุณคิดถึงคนรักเก่าค่ะ Six of Cups รักต่างวัย รักที่อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย เป็นความรู้สึกที่อยากเจออยากเจออยากพูดอยากคุย คนที่คุณเดินออกมาแล้ว แต่ว่าเดินออกไปไม่สุดทาง เป็นความรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกรักเขาฝ่ายเดียว ไม่ได้รับความยุติธรรมกับความรักครั้งนี้เลย คุณจะไปเขาก็จะรั้ง พอเขาจะไปคุณก็จะรั้งหรือเปล่า เป็นความรู้สึกว่าต้องวิ่งตาม คิดถึงอะไรอาวรณ์อยากพัฒนา แต่คุณเองค่อนข้างจะโฟกัสกับตัวคุณเองค่อนข้าง มีการทักทายกลับมาหรือเปล่า มีการทักทายกลับมาได้พูดได้คุย ได้เจรจากัน หรือได้รับข่าวสารไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมค่ะ ประมาณนั้นทีเดียวนะคะ โอเค อ่า คนที่คุณรักรู้สึกยังไงคะ Ace of Cups คุณอาจจะคุยกับราศีมีน ราศีมีน ราศีธาตุลม เมถุนตุลกุม น้ำกรกฎมีนพฤศจิก อืม กัน อ่า ใครอีก เดี๋ยวเจอแล้วอาจารย์จะบอกนะคะ ประมาณนั้น อ่า ความ ความรู้สึกของเขา Ace of Cups ค่ะ The Hangman สี่ถ้วย สิบไม้เท้า แล้วก็ King of Cups เขายังรู้สึกดีๆกับคุณ ยังรู้สึกถึงคุณอยู่ แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะมีเรื่องในใจ พยายามเอาธรรมะเข้าข่มปลีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียวเพื่อคิดไตร่ตรองทบทวน เขามีโอกาสดีๆหลายๆครั้งที่มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์แต่เขาไม่เขาไม่ให้ความสนใจ ช่วงนี้งานเขาค่อนข้างเยอะแบกรับภาระหน้าที่แบกรับปัญหาไว้เต็มบ่าเต็มไหล่เลยค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างรับผิดชอบอะไรมากมายในชีวิตของเขา King of Cup เขาบอกเขารักคุณนะ แต่ถามว่าให้เขาทำอะไรไหมไม่ คนคนนี้มีความเป็นอิสระ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักทางไกล หรือต่างชาติต่างภาษาต่างอายุต่างศาสนา The Fool มาบอกว่าเขายังเขาอยากเดินทางนะเนี่ยมีการเดินทางท่องเที่ยว การเดินทางเพื่อการพักผ่อน รู้สึกว่าช่วงนี้อุปสรรคกับปัญหาเขาเยอะ คนคนนี้ค่อนข้างใจร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ Third Party อืม ใครมีเจ้าของแล้วคะ รักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเปล่า คุณมีเจ้าของหรือเขามีเจ้าของจ้าดิน ตอบด้วยในเม้นต์ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ The Chariot มาบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ดีหรอกค่ะ แต่ก็อยากมีกันไว้ อยากจะไปเรื่อยๆแบบนี้มันอาจจะทุกข์บ้าง สุขบ้าง ทักบ้าง ไม่ทักบ้าง ทักมาครั้งหนึ่งหายไปสองเดือน คุยกันครั้งหายไปหนึ่งเดือน คุยกันครั้งหายไปอาทิตย์หนึ่ง มันเป็นความรู้สึกที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงจะดินจ๋า King of Swords มาบอกว่าคุณบางครั้งคุณคิดทบทวนไตร่ตรอง คุณใช้สมองมากกว่าใช้ใจ แต่มีเด็กน้อยพยายามปิดกั้นอารมณ์และความรู้สึกของคุณอยู่หรือมีคนพยายามปิดกั้นความความรู้สึกที่มีอ่ะประมาณนั้น แต่ก็อยากกักไว้นะ คุณเป็น Queen คุณเป็น King of Swords เขาเป็น Queen of Swords เป็นลักษณะของคนที่มีใช้สมองมากกว่าใช้ใจค่ะ เวลามีความรักจะใช้สมองความจะคิดเยอะอ่ะเขาเรียกคิดเยอะ เป็นคนตรงไปตรงมาทั้งคู่ อยากได้อะไรก็บอกกันตรงๆ พูดกันตรงๆ อืม เป็นคนที่ไม่หวานสักเท่าไหร่หวานผ่าซากด้วยกันทั้งคู่ เขามีอีโก้ คุณก็มีอีโก้ เขามีดี คุณก็มีดีค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะดิน เขาคิดยังไง เก้าถ้วย คนคนนี้มีคนชอบเยอะนะ มีดีทีเดียวหรอมีดีจะอวดหรืออวดดีก็ไม่รู้ละค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างจะมีงานที่มั่นคง โฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตทรัพย์สิน เหมือนเขาอยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ที่เลย เขายังมองความสัมพันธ์นี้ดีอยู่นะ แต่เขาอะโฟตัวเขาเนี่ยไปโฟกัสกับงานกับเงิน รู้สึกอยากได้ที่ดิน อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ความมั่นคงของชีวิต คนคนนี้มีภาวะความเป็นผู้นำสูง เป็นคนรอบคอบ การศึกษาดีความรู้ดีเป็นใหญ่เป็นโตเลยนะเนี่ย บางคนเป็นลักษณะของคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คุณอาจจะ control เขาก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ control เขาแต่ต่างคนยังรักกันค่ะ Two of Cups อาจารย์ยังมองถึงความรู้สึกที่ยังสามารถคุยกันได้ แต่คุยกันแบบว่าอย่างที่บอก คุยกันแบบว่าทักกันทิ้งหายไปสามวันเจ็ดวันสิบวันเดือนหนึ่งแล้วค่อยมาทักกันใหม่ประมาณนั้นแหละแต่มันทิ้งกันได้ไหมก็ไม่ค่ะเป็นความรู้สึกผูกพันคุณหลักคิดยังไงกับเขาจ้าดิน คุณนั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์ค่ะวางเขาลงก็ไม่ได้คุณมีความฝันมีความต้องการคุณเริ่มต้นอะไรใหม่จ๊ะ คุณเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้ใหม่เหรอ ถึงจะเริ่มต้นใหม่แต่มันก็เป็นการเริ่มต้นที่เหมือนเดิมใช่ไหมคุณกังวลอะไรอยู่คะเรื่องมูลการกังความกังวลความรักของคุณอาจจะเป็นรักในที่ลับๆไม่เปิดเผยก็ได้คุณอยากได้ความชัดเจนจากเขาเช่นกันคุณก็อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขาก็อยากรู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขาเขาก็ดูเชิงคุณน่ะแหละคุณก็ดูเชิงเขาเช่นกันแต่ความสัมพันธ์คุณไม่เลือกอ่ะคุณไม่เลือกตัดสินใจอะไร มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่เลือกตัดสินใจไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ The Hierophant เป็นไพ่พระคุณเป็นคนมีความรู้ดีบางคนเป็นคนที่เรียนถึงระดับปริญญาโทเลยนะคะมีความรู้ดีมีความคิดดี ซึ่งในความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความชัดเจนกว่าให้ความชัดเจนไม่ได้ใครไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาโอ้ไพ่คู่ขึ้นมาถึง สองสาม ใบ Lover ก็เป็นไพ่แต่ชาติอดีต Six of Cups ก็เป็นไพ่แต่ชาติอดีต ซึ่งมันเป็นอดีตที่คุณพัวพันกันมาค่ะชาติอดีตคุณได้เจอได้เจอได้มีความผูกใจผูกกายกันมาชาตินี้อาจจะร่วมเคยเคยมีความรักต่อกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันชาตินี้ถึงมาเจอกันแล้วลืมกันไม่ลง เขาถือคุณไว้คุณก็ถือเขาไว้เขาคิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขาแต่ต่างคนต่างก็มีอีโก้ต่างคนต่างมีอะไรมีความเหมือนที่แตกต่างความเหมือนที่แตกต่างคืออะไรเขาอาจจะเด็กกว่าคุณคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าแต่ความเป็นเด็กของเขานั้นเขามีความคิดเช่นเดียวกับคุณค่ะโอเคไหมโอเคนะไปต่อ คนที่เบรกกันคนที่ไม่พูดกันคนที่ไม่ทักทายกัน ยังมีโอกาสกลับมาสานสัมพันธ์ได้ไหมคะยังมีโอกาสไหม มีโอกาสที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้ไหม ความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะพัฒนาได้ไหมคะ The Hierophant ค่ะไพ่บอกว่ามีคนพยายามนึกถึงนึกถึงความถูกต้องนึกถึงความชัดเจนและเป็นอยากเป็นอิสระจากบ่วงจากห่วงนี้ไม่อยากมีความรู้สึกที่มันต้องเจ็บ หรือความรู้สึกที่มันอยู่ในความรู้สึกที่มัน มันไปไม่ได้มันยังติดบ่วงติดห่วง The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง The Devil คุณสองคนผูกจิตผูกใจยังฝันถึงกันยังคิดถึงกันยังวนวนเวียนเวียนป้วนป้วนเปี้ยนเปี้ยนแต่มันเป็นความทุกข์ที่ไม่สามารถลืมเลือนได้ยังมีกันยังอยากจะมีกันและกันคุณอาจจะคุยกับคนที่เป็นแม่ไม้พ่อไม้ก็ได้นะคะคนที่มีความ friendly คนที่มีความน่ารักคนที่มีคนเข้ามาสนใจเยอะๆทีเดียวคุณเองก็มีคนสนใจเยอะนะคะไม่ได้เขาคนเดียวนะเขาอยากมีคนยังอยากยังมี passion ความต้องการความปรารถนากับความรักครั้งนี้ค่ะยังมีการกลับมาค่ะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ต้องทนนะนะเป็นความรู้สึกที่ต้องทนความรักที่รู้กันอยู่สองคนในใจรู้กันอยู่สองคนอ่าเป็นความคุณมองเขาว่าเขามีความลับเยอะและคุณเองเขาก็มองคุณว่าคุณมีความลับเยอะด้วย ดิน คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ คุณอยากให้ความ คุณอยากเดินจากไปออกจากบ่วงจากห่วงความรักคุณรู้สึกติดบ่วงติดห่วงกับเขาอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาว่าคุณเครียด คุณเครียดนะและคุณวิตกกังวลคุณสืบคุณส่องคุณเฝ้ามองเขาอยู่คุณอยากให้ความรู้สึกของคุณมันหายไป คุณอยาก คุณอยากให้ความรู้สึกคือคุณไม่อยากให้คุณคุณเอาผูเอาใจไปผูกกับใครรู้สึกทรมานกับความรู้สึกนี้นั่นน่ะอืม รู้สึกรักเขา รู้สึกทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้เลยประมาณนั้นเลยประมาณอยากอยากวิ่งเข้าไปหาอยากในในในที่เงียบเงียบที่คุณเงียบอยู่เนี่ยคุณอยากวิ่งเข้าไปหาอยากมีความสัมพันธ์ที่พัฒนา แต่คุณทำอะไรไม่ได้จริงๆกับความสัมพันธ์นี้ค่ะไม่สามารถ take action ได้ ได้แต่อยู่กับตัวเองได้แต่คิดเองเออเองเจ็บเองน้อยใจเองแล้วอยากเดินจากไปในความสัมพันธ์นี้เองต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างไม่พูดแต่ยังถือกันไว้ในมือค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก ราศีเมถุน โอเคราศีพฤศจิกราศีเมถุนไฟเมษสิงห์ธนูเขามีคนใหม่เข้ามาไหมคะเอ้ยไม่ใช่คุณคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณมีครอบครัวแล้วหรือหรือไม่ก็ในความสัมพันธ์นี้มีครอบครัวของใครมาเกี่ยวข้องด้วยมีครอบครัวที่มามีอิทธิพลบทบาทกับการตัดสินใจของคุณค่ะคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณมีการเริ่มต้นอะไรอะไรใหม่งานใหม่ความรักใหม่จิตใจใหม่ความสัมพันธ์ใหม่กับใคร กับคนคนนี้ รู้สึกความรู้สึกใหม่ๆคุณรู้สึกดีกับเขาน่ะคุณรู้สึกดีกับเขาคนที่คุณคบอาจจะเป็นต่างวัยคุณอาจจะอายุมากกว่าหรือเขาอายุเขาอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาเป็นเด็กแต่เป็นเด็กที่มีความคิดทีเดียวเป็นเด็กที่มีความกล้าหาญมีความคิด มีความเป็นอิสระในตัวเองค่อนข้างสูงคุณมองเขาแล้วคุณปล่อยเขาออกจากใจไม่ได้นะ จริงนะคุณพยายามรักษาเขาไว้ค่ะ คุณยังรักษาเขาไว้คุณมีคนเข้ามาค่ะมีคนนำความรักมาให้คุณนะคะมีมีเด็กมาต้อจ้ะ เด่นมีเด็กมาต้อถ้าตอนนี้ไม่มีอนาคตจะมีเข้ามานะจ๊ะ เขาฝากบอกคุณห้าใบค่ะ แปดดาบ ไฟ ห้าดาบแปดดาบ สิบเหรียญ สิบดาบ <laughs> คุณเป็นอะไรคะ โอ้ยตายแล้ว โอเค The World เขาฝากบอกคุณห้าใบเขาบอกว่าเขารู้สึกนอนไม่หลับจิตตกฝันถึงคุณอยากกลับมาหาคุณแต่อยากคุยอยากพูดแต่เขาไม่ทำค่ะเขายอมเจ็บเขายอมนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาในการที่จะมาสานสัมพันธ์เขาพยายามไปโฟกัสกับงานกับเงินและวางแผนกับชีวิตของเขาแต่จะมีการทักทายกลับมาได้พูดได้คุยได้ติดต่อสื่อสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อมและความสัมพันธ์นั้น มันก็ยังจะเจ็บเหมือนเดิมแหละค่ะ คุณฝากบอกเขาห้าใบค่ะ คุณฝากบอกว่า โอ้โห Emperor ความสัมพันธ์ที่คุณ control เองคุณยังรักเขาอยู่เขาก็ยังรักคุณอยู่เขาถือคุณไว้แต่เขาอยากได้ความชัดเจนกว่านี้เขาอยากให้คุณพูดออกไปอ่ะ คุณอาจจะคุยกับ The Star ราศีกุมภ์เขาอยากให้คุณพูดความในใจของคุณออกไปว่าคุณรู้สึกยังไงการกลับมาทักมาทายหรือการเงียบหายไปเนี่ยเขาอยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงให้คุณชัดเจนออกมาเขาต้องการความชัดเจนจากปากของคุณค่ะถ้าคุณไม่ชัดเจนเขาก็ไปและเขาไม่ไว้ใจคุณเขาคิดว่าคุณมีคนคุยเยอะแยะคุณมีเสน่ห์คุณมีตัวเลือกเยอะหรือคุณเองก็ไม่ไว้ใจเขาเช่นกันต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันหรือเปล่าต่างคนต่างรักกันแต่จะมีการพูดกันคุยกันเคลียร์กันเกิดขึ้นใน ในเดือนนี้นะคะอาจจะมีการพูดกันเคลียร์กันเกิดขึ้นแน่ๆอ่ะขอไพ่แนะนำห้าใบกับ ดินค่ะไพ่แนะนำบอกว่าคุณกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเหรอคะ คุณวางแผนอะไรไว้กับชีวิตของคุณเองทำไมคุณถึงเลือกไม่ได้ แต่คุณยังถือเขาไว้ในมือถือเขาไว้ในใจวางเขาลงไม่ได้ คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน Wheel of Fortune หรือปล่อยให้จักรวาลเป็นผู้ลิขิตหรือให้เขากลับมาโอเค ไพ่แนะนำว่าถ้าคนคนนี้ยังเป็นคู่ของคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นคู่เวรไม่ว่าจะเป็นคู่กรรมคู่สร้างหรือคู่สมหรือคู่ที่มีปฏิสัมพันธ์ที่เคยคบเคยคุยเคยพูดจาเขายังไม่ได้ไปจากคุณหรอกค่ะเขายังไม่ไปไหนเขาจะวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในสมองอยู่ในใจอยู่ในความรู้สึกจักรวาลยังบอกว่ายังเหวี่ยงคนคนนี้กลับมาในความรู้สึกความคำนึงหา ทำได้อย่างเดียวคือคุณทำใจ <laughs> ในเมื่อคุณเองก็ไม่เลือกเขาในเมื่อคุณเองก็ไม่ได้ตัดสินใจพูดหรือว่าคุณเองก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนเขาเพราะฉะนั้นคุณเองก็กักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำเดิมๆนั่นแหละเจ็บเหมือนเดิมช้ำเหมือนเดิมทุกข์เหมือนเดิมคุณเองบางครั้งคุณใจคุณน่ะคุณทุกข์เพราะใจคุณเอง เพราะคุณไม่ยอมพูดออกไปในความรู้สึกเพราะคุณไม่ยอม อ่าเคลียร์ให้มันรู้เรื่อง แต่คุณก็จะได้คำตอบในบางส่วนที่คุณอยากรู้ คุณก็ถามคุณก็จะได้รู้ ถ้าคุณอยากรู้อะไรคุณจะได้รู้ ถ้าคุณอยากเห็นอะไรคุณจะได้เห็น แต่ในความสัมพันธ์นี้ยังมีกันรักกันต่อให้เลิกกันไปไม่คุยกันไม่คบกัน ยังมีการวนกลับมาค่ะ เลิกกันกี่ครั้ง เลิกกันกี่หนเงียบไปกี่ครั้ง เงียบไปกี่หน บางคนเงียบหายไปเฉยๆ ไม่ทักไม่ทายไม่ตอบ อยู่ๆโผล่มาเป็นผีเลย อยู่ๆก็โผล่มาซะเฉยๆทัก มาทักมาทายมาคุย อะไรประมาณแบบนี้นะคะ โอเคไหมจ๊ะ ดิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ